เคยกวาดจักเทื่อ
เจ้าหั่นตุกมาแต่เช้าพุ่นบ่กวาดจักเทื่อ
เอา
จะเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย เฮ็ดพี่ลือ
อีเลิกก็มีเฮ็ด
อย่าผิดกัน อยู่นำกันอย่าผิดกัน ขายของกะเบิดแล้วยังสิมาผิดกันอยู่ สิมาฉลองกันพัดสิผิดกัน
ตื่นมาเมื่อเช้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยัง มีแต่ว่า มีแต่เพิ่นหมู่เฮ็ด นึ่งข้าวก็บ่นึ่ง เออ
กวาดเฮือนเลยไป
อย่าเว้าแฮงหลาย ข้อยก็บ่ได้ <laughs> ชอยอย่าเว้าแฮงหลาย มันดอนออกมาใส่ข่อย บ่ได้นึ่งข้าวนะ
กวาดเฮือนก็บ่กวาดปานนั้น อยากได้เฮือนหลังใหญ่
ไผอยากได้
เขาอยากได้ซ้ำตูบนี่ <laughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อนะ หลังจากที่กลับมาแต่ไปแหกปากแหก
ไปเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เหย้าแดดกลับมาค่ะ แต่มื้อนี้บ่าวเอื้อเพิ่นฉลองอีกแล้วค่ะ ฉลองขายของหมดไว้ หมดเด้อ เกลี้ยงตับ เกลี้ยงอุดสูด พี่นายว่าสิมาเหมาบ่ทันนะจ้า พี่นาย มื้อหน้าอย่าลืมจ้า สิเฮ็ดข้าวปุ้นขาย ถ้ามาอุดหนุนเด้อ
เขาจะเข้ามาตอนนี้
อือฮึ
อัน
มื้อนี้เพิ่นสิตำเหรอ
ตำหมึก
ตำหมึก ตำหมึกใส่ยอนั่นเอง อัน <laughs> เงินขายได้ก็กำไรจักอยู่ไส มันมาซื้อกินเบิด
กำไรอยู่พี่
อ้างทางใจเด้
เอา เอากำไรเฮาก็ได้เด้นี่เฮาก็ได้กิน
ทุนคือเก่า
เลยบ่ได้เหลือ
อันนั้นบ่ได้
อันขายเอาทุนไว้ แล้วกำไรน่ะกิน
เออ
ขายเอาทุนไว้
จ้ะ
มันกิน
อ้างทางใจเด้
โอ้ ก็ใช่ ก็หากินเนาะ
อันนี้คือการทำมาหากิน เออ บ่ได้ว่าทำมาหาเก็บเนาะ ทำมาหากิน <laughs> นี่คือการทำมาหากินนะจ๊ะ อะไรดูภายหลัง
ผ่าเคิ่งแล้วก็ปาดเลยบ่
มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงบ้านตุยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย
ขายของก่อน
ขายของจักมื้อนะคะ แต่บ่แม่นของนางสีดอกค่ะ นางสีเป็นผู้ช่วยขายของซื่อๆ มีเอฟซีกันหลายคนก็ว่า เจ๊สีก็ที่ดินเยอะแยะ ว่าซั่น คือบ่ทำสวน
บ้านนาคำเขาสากันเซล
<laughs> ว่าเฮือนสันนั่นเหรอ
เออ เจ๊สีนั่นไปลักมีเฮือนว่าซั่น ไปลักมีเฮือนอยู่บ้านนาหวานแล้วมางามๆ หนึ่งว่าซั่น จังแม่นเขามีเงินว่าซั่น
โอ้ย สิเฮ็ดให้มันสมให้มันแล้วซะบ่ ขายนาเฮ็ดเฮือน เฮ้ยเอ้ย
ให้มันสมฐานะเลย
จ้ะ เนาะ เนาะ มีเอฟซีเพิ่นก็ว่าอิหยังก็ ทำไมเจ๊สีไม่ทำสวนในบ้าน เออ โน่นนี่นั่น ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาตามความถนัด ตามความ
ก็ถนัดไผถนัดมันเนาะ
ความชอบของไผของมันเนาะ ของเจ๊สีนี่เว้าตรงๆ เลยนะคะ เจ๊สีบ่ได้มักปลูกค่ะ ปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้นนะคะ เว้าง่ายๆ แล้วก็บวกกับผสมประสานค้านแน่จักหน่อย
มัน
หนึ่งงัว คันเฮ็ดหยังก็บ่ไหวงัวจ้ะ ต้องเฮ็ดฮั้วดีๆ เฮาก็ได้ลงทุนอีก เฮ็ดฮั้วก็ได้เฮ็ดลงทุน ขนาดฮั้วข้อยลงทุน 4,000 บาทนั่น
ยังบ่อยู่
บ่อยู่ค่ะ ใส่อันนั้นน้ำมันนะคะ
จะค่อยกระเบิดหลาย
จักสิว่าจังใดเนาะ คันบ่ออกจากบ้านก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เพราะว่าส่วนมากเจซีก็ออกแต่บ้านอยู่แล้ว ที่ผ่านมาก็เนาะ ตั้งแต่นั้น <laughs> ต้องไปค่ะ ต้องออกแต่บ้านค่ะ
อยู่เฮือนบ่ได้ มันฮ้อน
อยู่เฮือนบ่ได้ดอกค่ะ อยู่เฮือนบ่ติด เสียอยู่เฮือนจักมื้อหนึ่งนี่ก็ใจอยากขาดแล้ว
อีหลีนะ อยู่บ่ได้อีหลีนะ
น้ำกระต่าย
เพราะว่าคนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ก็มันก็หลายเนาะ มันก็เอาตามที่ความแบบถนัดความชอบของไผนี่ คือบ่าวเอื้อนี่ ยอมรับ เพิ่นมักปลูก มักฝัง แล้วเพิ่นก็ขยัน เจซีก็อยากขยันอยู่จ้า ขยันในเฮ็ดแล้วมันเมื่อยก็บ่คุ้มค่ะ ขยันไปผัดได้ค่ายาบ่จุบค่ะ
แม่นเด้อเจ้า อย่าเฮ็ดมันเมื่อยก็อย่าเอื้อย
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ทุกข์เพราะปานใด เพราะว่าเฮาซื้อกินซะแบบ 10 บาท 20 บาทก็ได้กินหั่นเด้
แม่นนะ เขาว่าซื้อกินหั้นดีแล้ว ปลูกก็เพื่อสิได้
เออ เว้าเรื่องมันดีมันก็ดีหั้นแหละ ซื้อกินนะเฮ้ย คันมีเงิน
<laughs> มันปลูกนี่เพื่อสิได้เนาะ เพื่อสิคั่วได้
ปลูกนี่เพื่อสิได้ โอ้ย จับจกนี่ก็เจ็บหลังแล้วค่ะ บ่ไหวเด้อค่ะ
บ่ไหวจ้ะ
ผู้ใดที่ว่าแนะนำให้เจสีอันมาเฮ็ดสวนปลูกโน่นปลูกนี่ ข้าน้อยขอยอมเว้าอีหลีจ้ะ ข้าน้อยเฮ็ดบ่ได้
แค่เบาน้ำ
คันคือจะเป็นสมัยก่อนนี่ ว่าบ่สร้าง เฮ็ดได้เฮ็ดเวียกบ่ได้จักเม็ดจักเมื่อย คุมื้อนี้เฮาก็มันทุกข์มาหลายแล้ว เฮาก็อยากสบายแหน่ พอได้มีได้ทรัพย์ได้ใช้ได้จ่ายได้ซื้อ แล้วก็เฮาก็อยากสบายแหน่นะพี่น้องเอ้ย คนเฮาทุกคนน่ะหาเงินน่ะก็หาเพื่ออยากความสบายเนาะ บ่มีผู้ใดอยากกลับไปทุกข์ไปลำบากคือเก่าดอก เฮาลำบากมาหลายแหละตั้งแต่น้อยๆ พุ้น พอมีเงินแล้วเฮาก็อยากสบายแหน่ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดดอก ความเฮ็ดหั้นอิหยังเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด อิหยังที่เฮาถนัดเฮาก็เฮ็ด
ลบได้เฒ่า เฒ่า ลบเฒ่า
ลบได้เฒ่า เจ้าสิขาวกว่าเก่าได้เฒ่า อันนี้บ่ดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ดราม่า ก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ FC ที่ว่าแนะนำ เพิ่นก็อยากให้เฮามีรายได้นั่นล่ะเนาะ แต่ว่าอันเฮาบ่ถนัด เว้าอีหลีอะลอ <laughs> ขอโทษขออภัย เฮ็ดให้บ่ได้
ข้อยน่ะปลูกได้ แต่ว่าเรื่องขายนี่ข้อยก็บ่ปานใด
เนาะ ก็แม่นนั่นล่ะ ข้อยก็บ่แม่นว่าข้อยก็ถนัดขายดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบัดมาแลแท้แถดไปจังซี่พอได้อยู่ แต่ว่าคือบ่าวเอื้อนี่ลาวขาย ลาวขายอีหลีนะ เฮานี่เฮ็ดถ่ายคลิปค่ะ <laughs> ผัวข้อยก็เป็นผู้กินซื่อๆ ดอก ก็ถ่ายคลิป สิเฮ็ดจังใดล่ะ
ก็ดี
ขายแล้วเนาะ คันบ่ขายก็มันก็บ่ได้
บ่มี มีให้มีคนขายแน่ เหลือคนซื้อแน่เนาะ มื้อหน้าเฮาจั่งสิเฮ็ดอีหยัง ข้าวปุ้นเนาะ มีอันคนถามหาว่าอยากกินข้าวปุ้น
แม่น
สิ้นเดือนบ่
เฮาเฮ็ดแซ่บๆโลด เดี๋ยวจะมาช่วยทำเหมือนเดิมนั่นแหละ บ่าวเอื้อลาวขาย เฮาก็มาช่วย แล้วก็ลาวขายได้แล้ว ลาวก็ซื้อแนวมาสู่เฮากินคือเก่านั่นแหละ เออ บ่ได้ไปไสดอก เงินน่ะก็ลาวก็บ่ได้เก็บ ลาวก็บ่ได้เก็บเข้ากระเป๋าดอก
ก่อนสิขายก็ต้องซิมก่อน คนละถ้วยละถ้วย
โอ้ย บ่ต้องห่วงเรื่องนั้นนั่น มันแซ่บอยู่แล้ว มั่นใจเลยในหนังหน้าข้อยนี่ <laughs> บ่แซ่บก็แซ่บเอาโลด คันกินผู้ใดกินบ่แซ่บตีปากเจ้าของน่ะ มันเป็นหยังเฮ็ดแซ่บก็บ่แซ่บนี่ฮะ เอ้า คือว่าข้อยเช็ดแล้วกล้องน่ะ มันคือเป็นมัวๆ
มันเป็นอื่นบ่
เขาบอกว่าบ่าวเอื้อชอบโชว์
ชอบโชว์กางเกงในเหรอ
โชว์กางเกงใน โชว์บ็อกเซอร์
เห็นตอนใดเนาะว่าแล้วก็ได้ ตาไว
เอ้า มันคือเป็นมัวๆ บ่ ข้อยเช็ดหลายเทื่อเลยได้
เออ
เธอมาเบิ่งดู
มือตำ
ตำแล้ว ตำแล้ว ตำแล้ว
โห สั่นงอก บ่ได้ปูสาดแล้วนี่แต่ไหนนะ
มีเงินซื้อสาดยางมาปูเนาะ
สาดตัวน้อยนะ
สาดยาง
กะสาดตัวผืนน้อยหั่นเด้
ผืนน้อยไหน
กะสาดยางหั่นแหละ มื้อนี้เฮาสิตำรวม มีแต่ บ่แม่นรวมดอก มีแต่หมึกกับหมู อัน อิหยังเกาะ หมูหยอง หรือหยัง
ใส่ไหม
ใส่หน่อยหนึ่ง โอ้ย จะกินเห็ดอันนั้นเด้
เห็ดอะไร
ได้เห็ดบ่อนใส่ยำนะ
เธอจะมาตำใส่เหรอ
เอามื้อหน้าก่อน
มันไม่ใช่นะ ผงชูรส
บ่แม่นเจ้าเสิร์ฟแล้วบ่
ยัง
ป๊อ ใส่หลายแซ่บหลาย
ช้อนเดียวเอง
ใส่หลายแซ่บหลายอีหลี
อุ้ย ลบ กลัวเขาไม่มีเนาะ
โอ้ พอมือก็เข้มพอแห้งแล้ว
โอ้ ไปจับผูกขนมจีนด้วยอะไรด้วย เอามีดมาให้หน่อย
ข้าวปุ้นเปื่อย บ่เป็นเส้น แต่พุ้น แต่โดนละ
แต่โดนเขาค่อยเอาใส่ช่องฟรีซไว้เลย
ตัวว่านั่นบุญเมื่อกี้นี่ผัดลงบ้านตุยๆ เนาะ
อ่ะ เธอถ่ายอยู่
เออ
ทำไมไม่บอกฉัน
ถ่ายไปเลย ถ่ายให้ยาวๆ อุ๊ย มือสั่น หนังไก่ก็บ่ได้
เอาส้มๆ แล้วนะ
พอดี พอดี
มะกอกด้วย
มะกอกซื้อมาหนึ่งก็พอนะจ๊ะ
สอง โอ้ ใครร้องเพลงอ่ะ เจ๊สีเหรอ มาซุปเลย นี่
น้ำนัว น้ำนัว
น้ำนัว อันนี้หมูยอ ค่อยๆ ล้างเอาเด้อ ว้าว เธอดูสิ ปลาหมึก
เทโลดน้ำมันก็ โอ้ย เคิ่งครก เอาข้าวปุ้นลงไป พอดีเต็มครก
เธอว่ามันไม่พอหรอกนะ ปลาร้าน่ะ ขนมจีนเธออีก
อ่ะ เสียคือว่าสิลวกผักบงใส่
ผักบุ้งไม่ได้ลวกซ้ำ เนี่ย เธอดูสิ เธอมาซูมสิ
ตำยั่ว
ๆ ชิมดู อยากชิมนะมัน
เธอบ่กล้าชิม
โอ้ย เฮ้ย มา มาพอ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อือฮึ กินนะ
ปี๊บ
นี่เธอตำหรือเธอยำ
ยำยั่ว
เธอยำเลย
ยำยั่วๆ จ้ะทุกคน
มันบ่มีเม็ดกระถินใส่เนาะ
น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินมาก กินเบิดบ่หนอ
เบิด ไปหาเก็บผักมากินกับปะ เอาผักบุ้งเด้อ ขอชิมก่อน
ไม่เอา เอ้ย มือสั่น มัน 2 โมง หิวข้าวจ้ะ
เธอไม่ผ่านเลยเหรอ
เอาแต่กัดจับที่สั่น
เอาชิมซอยกว่านี้
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจากจร
ตำถาด ก็เอากระโตกเดี๋ยวเรา
เต้นโคกอีกแล้วเหรอ
จ้ะ กระตุกมา
กระตุกมา
ตกอยู่นอกไง
กระตุกมาอยู่
เอาใช่นี่แหละ
เอาพื้นอยู่แล้วเนาะ
เออ
นี่เนาะ เอาเลย
เอาเอื้อยว่าซั่น
คน เอ้ย จุกออกบ่ สี่คนเลย หาแล้วแตก
เอ้ย สองตอนแล้ว
สองบ่ เป็นหยัง
เป็นอยากกินน้ำ
อยากน้ำ ก็ห้ามบ่ได้เอิ้นก็ยากเป็น
ปาดทำไมมาเตงนะซะ
ปาดหมากแตงกัน ไปเก็บผักก่อนพี่น้องไป
มาซิมก่อนนะ
หลับ
พอดีไหม โอเค เธอหิวข้าว
มาแล้ว
พูดกับมันบ่เป็นเส้นปานใด มันอยู่ในซอกฟรีซ
ตำถาด
มาเลยมา
อันผู้
เป็นหยังอีกแล้ว เป็นหยังอีกแล้ว
มานอน
ก็เข้าใจอยู่เมียเฒ่า สบายดี
ว่าสิลงไปโตนน้ำนี่ก็เบิดซ้ำบ่มี
น้ำเบิดก่อนบ่
โอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาก็ติดตามคลิปหน้า
ติดตามคลิปหน้า ติดตามช่องเจ๊สีนะครับ
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ
เลี้ยงเอื้อยซี เพราะว่าเอื้อยซีไปขายซอยก็เลยเลี้ยง
โอ้ย เฮาก็บ่ได้ว่าเห็นแก่กินปานนั้น เพิ่นน่ะจักอีหยังเอ้ย
เห็นแก่กินปานนั้นเด้อ เอาบ่วง
ข้อยว่าอยากกินตำตีน
แต่มันบ่มีเด้จ้ะ
ซิมกันเด้อ
จ้า
ขอซิมก่อน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ให้พี่โอซิมก่อน
พี่น้องกันได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยจ้า
มีสด
ขออนุญาตสมัครแทน
มาแม่มานั่ง